สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ
เชิญเลย
ก็ วันนี้เป็นอัปเดตตัว banking sector นะครับแล้วก็มีทำ preview ด้วยนะครับ ในภาพรวมเนี่ยมีอยู่ สามสี่ ประเด็นด้วยกันนะครับที่เราไฮไลท์ไว้ใน report นี้นะครับประเด็นแรกก็คือเป็นสิ่งที่นักลงทุนอาจจะได้ฟังหลายรอบแล้วนะครับก็คือเรื่อง rate cut นะครับแล้วก็ผลกระทบต่อ ผลประกอบการของแบงก์นะครับก็ต้องบอกว่าเรามองว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอย่างน้อยเนาะอีกหนึ่งครั้ง นะครับในเดือนธันวาคมปีนี้นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับก็เราเราคาดว่าปลายปีจะลงไปเหลือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับซึ่งส่วนนี้ จะมีผลกระทบต่อกำไรของกลุ่มธนาคารเนี่ยปีนี้อาจจะไม่ได้มีแล้วเพราะมันเริ่มทำธันวา นะครับก็อาจจะไปมีผลกระทบเชิงลบเนี่ยในปีหน้าเป็นต้นไปนะครับเราก็ทำ sensitivity มานะครับพี่บอมก็พบว่าถ้าแบงก์ใหญ่เนี่ยจะมีผลกระทบต่อ earning เนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ แบงก์กลางอย่าง ที ที บี ผลกระทบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับในขณะที่แบงก์เล็ก Tisco เค เค พี แตะเป็นบวกนิดหน่อยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับเพราะว่า Tisco เค เค พี เนี่ยสินเชื่อเขาเป็นสินเชื่อรถยนต์ซะเยอะ นะครับซึ่ง ตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันคงที่ นะครับในขณะที่ฐานเงินฝากก็เป็นฐานเงินฝากแบบฝากประจำซะเยอะด้วยซึ่งมันมีการ adjust rate ตามดอกเบี้ยที่ลงเนาะไม่เหมือนเงินฝากออมทรัพย์ที่ส่วนใหญ่จะนิ่งๆนะครับ งั้นก็ prefer กลุ่มแบงก์เล็ก มากกว่าแบงก์ใหญ่นะบนธีมนี้นะครับเพราะว่า อย่างน้อยไม่ได้รับผลกระทบเชิงลบแต่เป็นบวกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถ้ามองถึงเรื่องปันผลอันนี้แบงก์เล็กก็จ่ายปันผลได้ได้ดีใกล้เคียงกันกับแบงก์ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้คือประเด็นแรกนะก็ทำให้ภาพรวมกำไรครึ่งปีหลังถึงปีหน้ายังไม่ค่อยดีนักนะถ้าเกิดมีการคัดดอกเบี้ยลงจริงๆนะครับ ประเด็นที่สองคือเรื่องคุณภาพสินทรัพย์นะครับก็ยังคงเป็นประเด็นที่ พูดถึงเยอะแล้วก็เป็นปัจจัยที่ต้องจับตาเป็นอันดับต้นๆเลยในกลุ่มแบงค์นะครับเราลองเก็บตัวเลขมาดูนะครับพี่บอมตัวเลขก็จะถึงช่วงกลางปีนี้นะก็พบว่าสิ่งที่ดูน่าสบายใจขึ้นมีสองอันก็คือ เอ็น พี แอล มันเริ่มนิ่งๆคือขึ้นแหละแต่ไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับกับ เอ็น พี แอล formation หรือ เอ็น พี แอล ที่เกิดใหม่เนี่ยมันเริ่มลดลงนะมา สองสาม ไตรมาสนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราดูไส้ในแล้วเราคิดว่ายังไม่ได้สบายใจได้มากนักก็คือว่า เอ็น พี แอล ที่นิ่งได้หรือว่า เอ็น พี แอล formation ที่ปรับตัวลงได้จากช่วงจุดจุดสูงสุดเนี่ย มันน่าจะมาจากมาตรการความช่วยเหลือต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณสู้เราช่วยการปรับโครงสร้างหนี้ทำ restructuring ต่างๆเพราะว่าชาร์ตฝั่งที่เป็นการทำ restructuring เนี่ย ก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่า ลูกหนี้กลับมา perform ได้เนี่ย ไม่ได้ได้ด้วยตัวเองเนาะต้องการความช่วยเหลือที่ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นถ้ามองข้ามช็อตไปปีหน้าเนี่ยความช่วยเหลือถ้าไม่มีหรือว่าหยุดไปแล้วเนี่ย กลุ่มนี้เราเชื่อว่าก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะต้องวนเวียนกลับมาเป็นเป็นลูกหนี้ต้อง ก็ เรื่อง asset quality ละกันนะครับก็ ภาพรวมเนี่ยตัว เอ็น พี แอล formation เองหรือว่ากลุ่มพวกนี้น่าจะ ยังคงตัวได้ในปีนี้นะครับแต่ว่าถ้ามองไปปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าความเสี่ยงก็ยังอยู่นะเพราะว่าตัวเลขกลุ่มที่เป็น เอส เอ็ม แอล หรือสินเชื่อกลุ่มที่ ค้างชำระแต่ยังไม่ถึงขั้น เอ็น พี แอล เนี่ยมันยังปรับเพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทั้ง amount แล้วก็ทั้ง ratio นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นลูกค้า เอส เอ็ม อี นะครับ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะเห็นว่า เอ็น พี แอล เนี่ยขึ้นไปทะลุ แปดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับจากที่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาตลอดนะครับ เราคิดว่าชื่อเราเราคิดว่ากลุ่มนี้เนี่ยยังคงเป็นกลุ่มที่เสี่ยงเนาะแล้วก็เป็นตัวที่สร้าง เอ็น พี แอล ต่อในในปีหน้าเป็นต้นไปนะครับนั้นก็ต้องบอกว่า asset quality ปีนี้ที่ดูเหมือนสงบเนี่ยจริงๆภายในมันยังปะทุอยู่นะครับดังนั้นยังวางใจมากไม่ได้งั้นเราเชื่อว่า room ในการปรับลด credit cost เนี่ยของกลุ่มธนาคารเองก็มีไม่มากเช่นเดียวกันนะครับ
ไอซ์ครับพี่ขอแตะตรงนี้นิดนึงก่อนเพราะว่าพอดีเรื่องนี้มีความสำคัญ
ครับ
การ มันมันครบกำหนดมกราปีหน้าเลยป่ะหรือมันเดือนไหนนะปีปฏิทินนะ
น่าจะเป็นตั้งแต่น่าจะค่อยๆทยอยครบนะไม่ใช่มกราก็จะเป็นช่วงสัก มีนาเมษาพฤษภาไปเรื่อยๆนะครับ
มีนาเมษา เพราะฉะนั้นอาจจะไปเห็นคืองบ คิว สาม เลยเนาะอันนี้คือพี่คาดการณ์คร่าวๆก่อน
ใช่
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อันนี้คือเรื่องแรกก่อนอัน
ใช่ใช่ครับ
paper ฉบับนี้เรากำลังจะพูดถึงระยะกลางด้วยนะเราไม่ได้พูดถึงเฉพาะเฉพาะปีนี้แล้วนะ
อืม ถูกครับ
เราพูดถึงปีสองพันยี่สิบหกเลยนะเรื่องแรกเมื่อกี้ไอซ์พูดไปพอดีสัญญาณมันขัดข้องก็คือเรื่องของตัว ดอกเบี้ยนะครับว่าอาจจะมีdownside ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าถ้ามันเป็นการส่งผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาจาก บี โอ ที cut ในช่วงที่เหลือของปีนี้ปีสองพันยี่สิบหกเนี่ย full year forecast จะมีdownside ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
กับประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือไอ้ความคาดหวังของการลดกาดของการตั้งสำรองเนี่ยนะครับปีหน้าเนี่ยอาจจะเล่นเรื่องนี้ไม่ได้เยอะมากเพราะว่านโยบายคุณสู้เราช่วยเนี่ยมันจะมันจะเหมือนกับมีการขยับ notch เนาะมันจะช่วยจากเท่าไหร่นะไอซ์ เจ็ดสิบ สาม ห้าสิบ สิบเป็นเจ็ดสิบ สิบป่ะ
จากห้าสิบเป็นเจ็ดสิบนะครับก็แต่เดิมผ่อนครึ่งหนึ่งก็เหลือเป็นผ่อน
อ่าถูกต้อง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เคยผ่อนนะครับ
อ่าซึ่งอันนี้ก็อาจจะส่งผลให้เอ่อผมเชื่อว่าผู้บริหารหลักของหลายๆแบงก์เนี่ยคงรอดูก่อนว่าไอ้ช่วงแรกที่เปลี่ยนจาก ห้าสิบ ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ สามสิบเนี่ย
ครับ
เอ่อ เอ็น พี แอล มันมันจะจำไหมมันจะจำขนาดไหนแต่ถ้านะถ้านับตาม logic อ่ะมันก็ควรฟื้นเนาะหมายถึงว่ามันมันอาจจะฟื้นแต่เราก็ยังประเมินไม่ได้นะมันฟื้นมากน้อยแค่ไหนนะอ่ะอันนี้คือสองเรื่องนะอ่ะมาต่อเรื่องที่สาม
ครับ ครับ โอเค ครับเรื่องที่สามเนี่ยก็คือเราพูดเรื่อง <coughs> รายได้ หนี้เสียกันไปพอสมควรแล้วก็เลยมองว่าเอ๊ะจริงๆธนาคารเนี่ยจริงๆในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาในข้างหน้าเนี่ยนะครับถ้าอยากจะ improve performance เนี่ยมันก็เหลือให้เล่นไม่กี่ส่วนนะครับก็หลังๆก็เริ่มเห็นหลายๆที่มาแตะตัวเรียกว่าค่าใช้จ่าย OPEX พวกนี้เยอะขึ้นนะครับรอบนี้ก็เลยลองไปวิเคราะห์ดูว่า ในมุมค่าใช้จ่ายเนี่ยส่วนที่เป็นพนักงานเนี่ยของธนาคารเนี่ยมันยังมี room ให้ลดได้มากน้อยแค่ไหนและ development แต่ละแบงค์เนี่ย direction ดูแล้วเป็นยังไงนะครับก็เราลองหาทั้ง employee per head มานะครับจำนวนพนักงานจำนวนพนักงานต่อสาขา รายได้ที่พนักงาน generate ได้นะครับกำไรที่ generate ได้แล้วก็ทิศทางของมัน โดยสรุปแล้วกันนะครับพบว่าแบงค์ที่ เห็น progress ค่อนข้างดีนะครับมันจะมีอยู่สองธนาคารก็คือกรุงไทยกับแบงก์กรุงเทพนะครับค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับก็คือว่าทิศทางเนี่ยของรายได้ per head ของพนักงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เพิ่มขึ้นและก็อยู่ในค่าเฉลี่ยที่สูงกว่ากลุ่ม นะครับ ต้นทุน per head ของพนักงานควบคุมได้คือไม่ได้เยอะขึ้นนะครับหรือเยอะขึ้นแหละแต่ว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อรายได้ นะครับมันอยู่ในเกณฑ์ที่ลดลงนะครับก็บอกว่าสองแบงค์นี้ดูเป็น แบงค์ที่เรียกว่า กำลัง gain market share หรือว่าไม่ gain เรียกว่า gain momentum นะในในโซนการลด cost หรือตรงนี้ได้ซึ่งมันก็ยิงมาที่ cost to income นะที่ของกรุงไทยเนี่ยตอนนี้ลงมาแตะสี่สิบแล้วบางไตรมาสฉลับไปต่ำสี่สิบด้วยซ้ำ นะครับซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มมากๆนะที่อยู่ที่สี่สิบห้าส่วน บี บี แอล เนี่ยเมื่อก่อนเขาอยู่ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าคือสูงค่าเฉลี่ยเยอะตอนนี้ปิด gap กับค่าเฉลี่ยลงมาได้เยอะเหลือสี่สิบเก้าเหลือห้าสิบแล้วนะครับงั้นก็เป็นสองตัวที่ดูแล้วมีทั้ง past performance ที่ดีและมีทิศทางที่ค่อนข้างโอเคนะครับ
อืมครับ
กลุ่มกลางๆเนี่ยคือ เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี เขาก็ลด cost ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เห็นทิศทางหรือเทรนด์ที่มันชัดเพราะมันค่อนข้าง stable ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะทั้ง revenue per head แล้วก็ cost per head นะครับแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มที่ เราคิดว่าเห็นพัฒนาการเชิงบวกแล้วกันนะครับแล้วก็น่าสนใจเช่นเดียวกันคือ ที ที บี นะครับพี่บอมหลังจากที่เขาทำ merger กับ T-Bank ไปแล้วเนี่ย cost มันลดลงได้พอสมควร นะครับก็เชื่อว่าตรงนี้จากการที่เราลงลงทุนพวกดิจิทัล ทำแอปรวมสาขาควบสาขานะครับ up skill re skill ต่างๆเนี่ยน่าจะยังมีพัฒนาการที่ดีต่อเนื่องนะครับ ที ที บี เนี่ยเมื่อก่อนอยู่รั้งท้าย นะครับใน สองถึงสาม ปีค่อยๆไต่มาอยู่กลางตารางได้ในเรื่อง efficiency ของ เอช อาร์ นะครับนั้นก็ก็คิดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตานะครับส่วนกลุ่มแบงก์เล็กเนี่ย Tisco เค เค พี เนี่ยดูเหมือนว่า cost จะค่อนข้าง sticky นะก็คือคุมลดลงค่อนข้างยากแล้วก็การ generate รายได้ per head เนี่ยยังทำได้ดีสู้แบงก์กลางแบงก์ใหญ่ไม่ได้นะผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องการ transform ไปเป็นดิจิตอลเนาะที่อาจจะไม่ได้มีการลงทุนตรงนี้ได้เยอะหรือว่าดึงลูกค้าไปตรงนี้ได้เยอะมันก็เลยลด manpower หรือลดอะไรพวกเนี้ยหลังบ้านเนี่ยได้ไม่ได้มากนักยังเป็น labor intensive อยู่ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกันกับแบงก์กลางแบงก์ใหญ่นะครับงั้นทิศทางหลังจากนี้ผมคิดว่าเรื่องการคุม cost ก็มี เอ่อมีนัยสำคัญมากขึ้นและน่าจะอยู่ในเรดาร์ของทั้ง management แต่ละที่เนี่ยมากขึ้นนะครับก็ตัวที่โดยสรุปแล้วกันนะฮะตัวที่ดูมีทิศทางว่าจะไปได้ดีนะเดี๋ยวต้อง monitor กันต่อนะเช่น บี บี แอล เค ที บี แล้วก็ ที ที บี นี่เป็นสามตัวที่ผมว่าโดดเด่นในด้านนี้นะครับ
โอเคครับ นี่ก็คือใน part ที่สามนะครับไอซ์แตะนิดนึงคืออันนี้เราอันนี้คือเราพยายามจะบ่งเราพยายามจะหาตัวเลขอัตราส่วนที่ไม่ได้อยู่ในพวกแบบเอ่อ
ครับ ครับ
balance sheet พี แอนด์ แอล คืออีกอีกมิตินึงแล้วกัน เราพยายามจะหาอีกมิตินึงเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้
อืม
เอ่อหลายๆธนาคารเนี่ยก็พยายามจะ maintain อาร์ โอ อี เนาะเพราะว่า loan growth มันไม่โต แล้วก็พยายามจะ boost payout ratio อาร์ โอ อี tier วันก่อนที่จะไปถึงไอ้ตรงนั้นน่ะเนี่ยคือ
ครับ
process ว่าอ้าวแล้วเราทำยังไงหนึ่งคือถ้ารายได้มันเพิ่มยากก็ต้องไปเพิ่มรายได้ส่วนที่มันไม่ใช่เป็น เอ็น เอ ไอ ก็คือพวกเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจ wealth นะครับเพราะธุรกิจ wealth เนี่ยอาร์
อืม
โอ อี ก็ก็ boost ได้ต่างประเทศพูฟให้เห็นภาพแล้ว
ครับ
กับอีกขาหนึ่งถ้าไม่ได้ shift ไปอยู่ในธุรกิจ wealth เนี่ยก็คือเรื่องของอาจจะต้องต้องคุม จำนวนคน นะครับซึ่งอันนี้เราก็พยายามจะบ่งบอกเนาะนะครับไอซ์แต่อีกขาหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้เราก็จะบอกก่อนนะว่าหนึ่งคือถ้า loan growth ไม่โตหนึ่งก็ต้อง shift มาธุรกิจพวกอาจจะเป็น insurance อาจจะเป็นขายประกันอาจจะเป็น wealth อาจจะไม่ทำนี้ก็ลดไปที่อันที่สองก็คือลดคนนะแต่อันที่สามอ่ะเทคโนโลยีอ่ะไอซ์
ครับ
เพราะจริงๆแล้วในเทคโนโลยีเนี่ยสมมุติเรานับเป็นประสิทธิภาพแล้วกันนะ efficiency ratio เนี่ยนะครับมันก็จะมันมันมองมันมองได้สองมุมนะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมองมุมนึงคือ boost รายได้กับอีกมองมุมนึงคือเพิ่มประสิทธิภาพผ่านการ ลด cost ก็เป็นไปได้เทคโนโลยีมันเข้ามาช่วยทั้งสองมุมนะทั้งเศษและส่วนนะในมุมมองของเทคโนโลยีที่มันที่หลายๆแบงก์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลงทุนกับพวก CAPEX ตรงตรงนี้เยอะเนี่ยมันมันมันไอซ์แตะประเด็นนิดนึงว่ามันเห็นเห็นเห็นอะไรบ้างหรือยัง
โอเคก็ก็ต้องบอกว่า อ่าเราไม่ได้เห็นการสร้าง revenue มากนักนะครับ
อ่า
จากจากเทคโนโลยีนะครับแต่ว่าอ่าเราเห็นการลด
ครับ
manpower การลด เอ ที เอ็ม การลดสาขานะครับงั้นเทคโนโลยีที่ลงทุนไปมันเป็นการ convert พวกนี้นะครับให้พึ่งพา
อืม
เอ่อ fixed cost ต่างๆที่เป็นพวก physical store physical พวกเนี้ย
อืม
น้อยลง นะครับมันก็ค่อยๆยิงมาที่จำนวนพนักงานที่ลดลงนะครับแต่ว่า
อืม
cost per head อาจจะยังไม่ลงนะแต่ว่าจำนวนพนักงานเริ่มลดลงนะครับ
อืม
เราเริ่มเห็น cost to income มันลดลงนะครับแม้ว่ารายได้จะไม่ได้ดีนักก็ตามนะครับงั้นต้องบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยที่ที่ลงไปกันก่อนหน้านี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ boost รายได้ได้มากนักเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นแค่ เหมือนย้ายช่องทางนะเช่นอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเราซื้อกองทุนใช่ไหมครับ
อืม
ก็ก็ไปที่สาขาไปซื้อกับหน้าสาขาตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นซื้อในแอปแทน
เดี๋ยวนี้จากซื้อผ่านแอปแล้ว
นะครับ
อืม
แล้วถามว่ารายได้ธนาคารเท่าเดิมไหมเขาก็ได้เท่าเดิมใช่ไหมครับเพราะเขาขายกองทุนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราแค่เปลี่ยน channel เฉยๆนะครับแล้วมันก็ลด workload หน้าสาขาทำให้เขาสามารถอาจจะลดคนต่อสาขา ลดสาขาลงได้ลด touch point ลงได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่า ไอ ที ที่ CAPEX ที่ลงไปส่วนใหญ่นะผมว่าเกินครึ่งนะมันไปช่วยลด cost มากกว่ารวมถึงงานหลังบ้านที่จริงๆเราเองก็อาจจะไม่ได้เห็นนะหรือว่าไม่ได้ touch กับ customer พวก process ต่างๆเนี่ยหลายๆแบงก์ก็ไฮไลท์ครับว่าพวกนี้มันยิงลดขั้นตอนไปได้เยอะเลยหลังจากที่ลงเทคโนโลยีดิจิตอลอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับ
ครับ อืม โอเค อ่ะ ต่อประเด็นที่สี่ครับ
โอเคส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวเลขบ้างเป็น earnings outlook นะครับก็เรามี preview เนาะกับมีภาพปีหน้านะครับต้องบอกว่า ภาพกำไรครึ่งปีหลังไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มองไปปีหน้าเนี่ยคิดว่ากำไรของทาง sector น่าจะติดลบนะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีนี้ปีนี้เนี่ยติดบวกนิดหน่อยนะบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าสินเชื่อลดลง นิมลดลงก็ตามนะครับแต่ว่าตัวที่ช่วยในปีนี้มันคือ investment gain นะก็โชคดีนะผมว่ามันไม่ได้นับเป็นเป็นตัวปัจจัยหลักเท่าไหร่นะครับมองไปปีหน้ากำไรน่าจะยังลดลงต่อนะจากนิมที่ลดลงสินเชื่อที่มันติดลบมาสองปีเนาะก็ทำให้รายได้ดอกเบี้ยมันลงไปด้วยนะครับแล้วก็ในขณะที่ credit cost เองเรามองว่าลงแหละแต่ room การลดลงเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนกับปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วแหละนะครับส่วนภาพสั้นกำไรไตรมาสสามก็แน่นอนเราคิดว่าน่าจะติดลบนิดหน่อยทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับจากทั้งการลดดอกเบี้ยที่ทำไปในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับสินเชื่อตัวเลขอัปเดตเดือนสิงหาก็ยังติดลบอยู่ นะฮะ credit cost เองผมเชื่อว่ายังไม่ได้ลงได้มากนักหรอกในไตรมาสนี้เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะครับเพราะว่าเริ่มเห็น impact จริงๆแล้วจาก ยู เอส tariff หรือว่า impact ต่างๆนะครับดังนั้นเราเชื่อว่า คิว สาม ก็เป็น Q ที่อาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้นนักสำหรับตัว sector นะครับในรายตัวเนี่ยอาจจะมีแค่กรุงไทยหรือ เค ที บี นะที่ report กำไรโตได้ทั้ง Q on Q และ year on year นะครับจากทั้ง investment gain ตัวช่วยเนาะของการบินไทยนะครับแล้วก็ credit cost ที่เราเชื่อว่าของเขายังปรับลดลงได้อีกจากพอร์ตของเขาที่เราเห็น asset quality ทำได้ค่อนข้างดีงั้นช่วงสั้นกรุงไทยน่าจะเป็นตัวที่เด่นนะสำหรับทั้งการเก็งงบแล้วก็ตัว upside นะครับส่วนคำแนะนำของทั้ง sector ยังเป็น neutral view เหมือนเดิมนะครับ top pick ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับพี่บอมคือ ที ที บี แล้วก็เกียรตินาคินนะครับก็เน้นไปที่
อืม
แบงก์กลางแบงก์เล็กนะหลีกเลี่ยง impact จากดอกเบี้ยขาลงนะครับแล้วก็ยังเป็นแบงก์ที่จ่ายผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นหรือว่าปันผลเนี่ยได้ค่อนข้างดี เค เค พี เกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีที
อืม
บี เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่าบวกซื้อหุ้นคืนก็ไปอีกก็ แปดเปอร์เซ็นต์ เกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยก็โฟกัสไปที่แบงก์กลางแบงก์เล็ก earning sensitivity ไม่เยอะมากนะครับแล้วก็มีปันผลที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มนะครับก็โดยรวมประมาณเท่านี้ครับพี่บอม
ครับ ได้ไอซ์พี่ขอแตะแตะไปที่สี่นิดนึงก่อนเอา สี่จุดหนึ่ง ก่อนเอา สาม คิว สั้นๆลบ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ลบ สามเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ยถ้าดูหลักๆคือ loan growth ไม่ได้เล่นเรื่องนี้ credit cost ยังไม่ได้ลงส่วนกำไรจากพวกเงินลงทุนอาจจะเริ่มลดลงแล้วอันนี้อันนี้ผมโน้ตไว้นิดนึงนะว่า คิว สาม อ่ะมันจะมีบางช่วงเวลาที่ yield มันเด้งด้วยนะ
ครับ
บางแบงค์เนี่ยที่ enjoy ในช่วงที่ผ่านมากับเงินลงทุนโดยเฉพาะผ่าน ตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐบาลในประเทศไทยเนี่ย
อืม
enjoy มา สามสี่ ไตรมาสติดต่อกันเพราะ yield ของบ้านเราเนี่ยมันไล่มาตั้งแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ปลายๆ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
กลางๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปลายๆ แล้วก็แล้วก็หนึ่งกลางเลยแหละแต่ว่าในไตรมาสสามเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยมันมีช่วงนึงที่ yield มันเด้งแรงด้วยนะ เอ่ออันเนี้ยก็ต้องโน้ตไว้นิดนึงคือผมไม่ได้พูดถึงขนาดแบบขาดทุนหรอกแต่ผมพูดถึงว่าไอ้กำไรที่มันเคยกำไรจากหน่วยเงินลงทุนที่มันกำไรมา สามสี่ ไตรมาสอ่ะ ต้องระวังว่ามันอาจจะลดลงนะครับโดยเฉพาะแบงค์ที่ลงในบอนด์เยอะอันนี้เผื่อใจไว้นิดนึงนะ
ครับ
ส่วนเรื่องต่างประเทศหุ้นมันก็ new high อยู่เนาะอันนี้ผมไม่ได้เป็นประเด็น volume การซื้อขายของโบรกในไทยผมว่า คิว สาม ดีกว่า คิว สอง แน่นอน
อืม
sentiment ฟื้นมาสองร้อยกว่าจุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกโบรกเกอร์ที่เป็นลูกแบงค์พวกธุรกรรมต่างๆผมว่าฟื้นหมดนะครับ ไอ บี จริงๆงานก็เริ่มกลับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองเป็นประมาณสัก สี่หมื่นเก้าพัน อันนี้ เอ็กซ์ เค Bank นะครับ ไอซ์แตะมาที่ประเด็น สี่จุดสอง เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งคือ ไอซ์ มีการ revise แล้วก็ adjust ตัวดอกเบี้ยเข้ามาในรอบนี้
ครับ
กำไรของปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันอยู่หน้าไหนนะไอซ์
อยู่ตอนต้นๆประมาณนักแสนแปดเก้าหมื่น นะครับที่ทำ รวมลงมานะครับก็จะลดลงจากปีก่อนหน้าประมาณสักปีปีสองห้าเนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
แสนเก้าแปดแสนแปดเก้าโอเคเอา
นะ
revise forecast นะอ่า
ครับ จาก สองแสนถ้วนนะเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับในปีสองหกเนาะแล้วก็ปีสองเจ็ดเนี่ยคาดว่าอาจจะ bounce back กลับมาได้หน่อยนะครับเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน งั้นก็ถามองกันสามปีก็คือกำไรก็อยู่แถวเนี้ยพี่บอม
อืม้
สองแสน บวกลบนะครับ
อืมซึ่งถ้าเรานับเนี่ยไอตัวเอ่อแสนเก้าสองแสนห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าเนี่ยเอางี้กำไรปีหน้ากลุ่มธนาคารอาจจะ drop ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่า
ครับ
เอ่อสิ่งที่เราต้องตามต่อนะคืออย่างนี้คือตอนนี้ด้วยความที่ว่าเรายังไม่ได้มี official view ของดอกเบี้ยไทยปีหน้าแต่ปีนี้ลงอีกหนึ่งครั้งละนะครับ
ครับ
แต่ปีหน้าเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าคือพอดีเราทำตัวเลขอยู่เราจะออกประมาณช่วงปลายปีนี้นะครับว่าเทรนด์ของดอกสองพันยี่สิบหกเนี่ยดอกเบี้ยจะลงอีกครั้งแต่ว่าตอนนี้
อืม
assumption ของเดิมคือเรายังให้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า อยู่นะครับแต่ว่าสมมติสมมุติว่าปีหน้าเนี่ย rate cut อีกสักหนึ่งครั้ง ลงไปหนึ่งเนี่ย นะครับเอ่อเราเอาสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ออกจาก ออกจากแสนเก้าเออออกจากประมาณแสนเก้าได้เลยไหมไอซ์ก็จะลงไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ year on year
ก็ประมาณสัก ใช่ ๆ ถูกครับ
ถูกไหมเพราะตอนนี้เราลบ
ก็เกือบๆสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ถูกไหม ก็อาจจะลบ
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่แต่อันนี้อาจจะเดี๋ยวรอดูปลายปีก่อนเนาะว่า
ครับ ครับ
เราคาดการณ์ยังไงนะครับ ซึ่งถ้าคำนวณเร็วๆ นะครับผมคำนวณเร็วๆนะอันนี้ สองแสน อันนี้แสนเก้าลบห้าถ้าดอกเบี้ยลงอีกห้า bip แล้วบนสมมติฐานส่งผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเอ่อเอ่อลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเอาตัวเลขตรงนั้นมา adjust กับ อี พี เอส ของแบงก์เอ้ย อี พี เอส ของแบงก์แล้วลิงก์มาที่ อี พี เอส ของเซ็ตแต่ถ้าเป็น อี พี เอส ของแบงก์กับของเซ็ตเนี่ยมันต้องนับ K-Bank เข้ามาด้วยเนาะ มันก็จะ สองแสน บนแผน สองแสนสี่ สองแสนห้า ก็หายไปประมาณ หมื่นหนึ่ง
ครับ
นะเพราะฉะนั้น อี พี เอส ก็ หนึ่ง จุดสำหรับ additional ยี่สิบห้า basis point cut นะครับก็จะ lead to impact ของ
ครับ
อี พี เอส นะครับอาจจะตอนนี้ อี พี เอส ปีหน้านี่ผมเห็น เก้าสิบห้า นะ ก็จะลงมา เก้าสิบสี่ นะแต่ของเราอ่ะเราอยู่ที่
อืม
เก้าสิบเอ็ด นะแต่ก็อาจจะลงไป เก้าสิบ ก็ได้นะอันนี้คือพยายามจะ wrap ของ ไอซ์ มาที่ของผมนะ
ครับ
นะครับระหว่างความรับผิดชอบของ ไอซ์ กับความรับผิดชอบของผมนะอ่ะเบื้องต้นประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทาง ไอซ์ มากนะครับแต่ว่าจริงๆมันมีอีกหลากหลายประเด็นแล้วก็อีกหลากหลายตัวเลยนะมันมีเรียงรายตัวเลยนะนะครับใครสนใจลูกค้าของกสิกรเราสามารถดาวน์โหลด
ได้ครับ
paper อ่านได้ผมว่า paper ฉบับนี้ดีนะมีอยู่สามมุมมุมนึงคือเอาเอาเอา เอา look คิว สาม earning ปีหน้าอันที่สอง rate cut นะครับอันที่สามเปิดได้เห็นภาพรายได้ต่อหัว cost ต่อหัวแล้วก็เทคโนโลยีที่อัปเดตเข้ามาว่าแบงค์ไหนทำได้ดีแบงค์ไหนยังกลางๆอยู่นะครับขอบคุณทาง
อือครับ
ไอซ์ ครับสวัสดีครับ
โอเค